โลโลตลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel กับผม วันนี้เราก็อยู่กันในเกม SnowRunner นะครับผมซึ่งเป็นเกมแบบว่าแนวเดียวกับ Spintires นั่นแหละนะครับ จริงๆมันก็คือภาคต่อแหละนะภาคต่อจาก Spintires มา MudRunner มา SnowRunner นะครับผม ก็ไม่ได้เล่นเกมแบบว่าแนวออฟโรดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ นึกถึงช่วงสมัยก่อนเลยนะ เราเล่นแต่ออฟโรดเลยนะช่วงนั้น เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสำรวจพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวกดอะไรว่าแผนที่ลืม <laughs> บอกแล้วว่าไม่ได้เล่นนานนะครับผม มีลงมีลืมกันบ้างนะครับ นี่ทุกคนมันจะมีทางอยู่ทางหนึ่งซึ่งมันทรหดมากดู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  มันเป็นทางขึ้นเขาที่แบบว่าค่อนข้าง น่าไปมากเลยนะครับ ซึ่งจุดหมายปลายทางของผมที่จะไปนะครับนั่นก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ไปอันดับแรกเดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อนเลยนะครับผม รถที่ผมใช้วันนี้นะครับน่าจะเป็นนิสสันไททันอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าชื่อใน mod อะ ชื่อใน mod มันชื่อ Flock Titanius Maximus อะไรเนี่ย <laughs> ซึ่งผมว่ารูปทรงมันคล้ายกันมากเลยนะกับนิสสันไททันอะไรเนี่ย Warrior อะไรเนี่ย เหมือนกันมากเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็จะขับแบบธรรมดาไปก่อนนะครับผม นี่ไปลุยออฟโรดหน่อย เสียงนี่ใช้ได้นะครับผม เสียงสมจริงดีนะทุกคน map นี้ผมก็ลง mod ไว้นะครับ อันนี้ก็รถก็เป็นรถ mod เหมือนเดิมนะครับผม ไป เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ ไม่รู้ว่า ทางที่เราไปจะโหดมากขนาดไหนนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่ารถเราจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันน่าลองนะครับผม โอ้โห มาถึงก็เจอ <laughs> ขี้โคลนเลย <laughs> เฮ้ย โคลนแบบนี้แล้วผมชอบ นะ เราไม่ได้เจอโคลนแบบนี้มานานมากแล้วนะครับผม ไปครับ ลุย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  รถเรานี่ยกสูงมาพร้อมลุยน้ำอยู่แล้วนะครับผม นี่เจอน้ำข้างหน้าก็ลุยไปเลยครับ สบายสบายนะครับผม เป็นไง ไปได้เปล่า ไหวเปล่า นี่ผมยังไม่ได้เปิดขับสี่ยังไม่ได้เปิด diff lock เลยเนี่ย ยังไปได้อยู่นะทุกคน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไปเดี๋ยวเปลี่ยน มุมกล้องยังไงผมจำไม่ได้ <laughs> นี่มุมกล้องภายในครับ ไม่ไหวใช่ไหมเปิด diff lock เอ้าคันนี้มัน always on อยู่แล้วนี่ว่า คันนี้มันเปิดไว้อยู่แล้ว แสดงว่าลุยได้แค่นี้นะครับผม <laughs> ไป เดี๋ยวเราก็จะใช้สลิง ช่วยนะครับผม ในการดึง เอ้าโห ดึงกับตอไม้ ไปครับผม มาถึงก็ออฟโรดโคตรเลยนะทาง อ๋อ คันนี้มันเป็นขับ4ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มี diff lock ตลอดเวลานะครับผม ตอนแรกก็คิดว่าเรายังไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้คือเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ไปครับผม แบบนี้ก็มันนะสิครับ ขับ4ตลอดเวลานะครับผม มันแน่นอน มาลุยน้ำต่อครับผม โอ้ยเหมือนตรงนี้น้ำลึกว่ะ ขับริมๆหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะจมน้ำซะก่อนนะครับผม โอเคยาวไปครับ ยาวไป รู้สึกว่าความเป็นโคลนนี่รู้สึกว่าเหมือนจริงขึ้นเรื่อยๆเลยนะทุกคนครับ เดี๋ยวผมเปิดแมปก่อนเรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอเคเรามาถูกทางแล้วนะครับ เราก็จะไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โหทางค่อนข้างออฟโรดพอสมควรนะ แต่ถือว่ายังนะยังไม่ยากสำหรับเรานะครับ ยังเฉยๆอยู่อ่ะ นี่ก็แค่ลงเขาธรรมดานะนี่ <laughs> ธรรมดาไปสำหรับยามาตั้มนะครับ ไปไปไปยาวไป โอเคตรงนี้โอ้โหตรงนี้เบาได้เบานะครับ เพราะว่ามันเป็นลงเขาด้วยนะ เดี๋ยวรถจะพลิกคว่ำซะก่อนนะครับผม <laughs> เออค่อยๆไปค่อยๆไป อย่างนั้นนะครับ โอ้โหตะดิ่งชันซะเหลือเกิน เสียวว่ะเสียวรถมันจะคว่ำก่อนนะ มันไม่เชิงคว่ำหรอกมันหงาย <laughs> รถมันจะหงายท้องซะก่อนนะ โอเคครับผม โอ้โหดูทางที่ไปสิ บอกเลยว่าทรหด รถที่ไม่ออฟโรดนี่มาไม่ได้แน่นอนครับผมบอกเลย โอ้โหนี่คือทางขึ้นไปใช่ไหมเนี่ย เราจะต้องไปทางไหนอะ จริงๆแล้วเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ เนี่ยบนเนี้ย ไปได้ป่าวะเนี่ย เดี๋ยวลองดูลองแบบไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตัน <laughs> ลองแบบเอารถปกตินี่แหละไปนะครับ ดูดิขึ้นไหวเปล่า มันน่าจะไหวอยู่นะ ไหวอยู่ผมว่า เฮ้ยทำเป็นเล่นไปสบายมากเลย โอ้ไม่ต้องใช้สลิง นี่ไปครับโอ้สบายสบายอะ สลิงไม่ต้องเห็นไหมเห็นเปล่าเห็นเปล่าโอ้โหสุดยอด โอ้โหแล้วทาง <laughs> มีทั้งขึ้นเขามีทั้งลงเขาเนี่ย ผมว่าขึ้นเขาอะง่ายแต่ลงเขาอะยาก โอเคเราจะค่อยๆลงนะครับ เราจะค่อยๆให้ล้อมันสัมผัสกับพื้นผิวเนี่ย แล้วก็ค่อยๆลงไป โอเค ใจเย็นใจเย็นค่อยๆลงไปทีละนิดนะครับผม โอ้แม่เจ้าใครช่างจะมาทำทางให้ไปขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ไหนขอดูแมปดิ โอเค ดูจากแมปแล้วนะครับผมมันมีทางแบบว่ามันมีทางให้ไปอยู่2ทางนะครับผมซึ่งถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยไปง่ายแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมันจะไปยากนะครับเนี่ยมันจะมาตรงนี้ซึ่งเราจะต้องวิ่งผ่านน้ำผ่านหินนะครับผม นี่ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าตรงนี้ทางขึ้นหรือเปล่านี่ แล้วก็ขึ้นมานี่นะครับผมมาโผล่นี่ลองดูครับผมไม่เสียหาย ลงไปด้านล่างเลยนะครับผม ทางง่ายๆเราไม่ไปเว้ยเราไปทางยากๆครับผม นี่โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อนใจเย็น ลงเขานี่น่ากลัวครับ กลัวจะเป็นศพซะก่อน <laughs> เราต้องค่อยๆไปนะครับผม นี่โอ้โหถูกใจทางถูกใจรถออฟโรดมากเลย แบบนี้สิ ที่เขาถึงจะเรียกว่าออฟโรดนะครับ ไปครับ ยาวไปครับโอ้โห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  ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีทางไหนที่รถเราไปไม่ได้หรอกทุกคน รถระดับนี้แล้วนะครับ ไปได้ทุกทางอยู่แล้วทุกคนครับ นี่ไปฮะ ค่อยๆไปค่อยไป ขับสีตลอดเวลาสบายๆนะครับ นี่วิผ่านหุบเขาผ่านอุโมงค์อะไรเปล่า ดูเหมือนจะผ่านถ้ำเลยนะทุกคนนะ โอ้ยตรงนี้มันยากว่ะ ตรงนี้ค่อนข้างยากพอสมควรเลยทุกคนเดี๋ยวถอยไปตั้งหลักดีๆก่อน ถอยตั้งหลักแป๊บนึงนะครับ ผมว่าไปได้นะ ไปได้สบายๆเลยตรงนี้ โอเค ปึ๊บปั๊บว่าไงวัยรุ่น วัยรุ่นต้องใช้สลิงแล้วแหละวัยรุ่นนะ ไปครับ วัยรุ่นต้องใช้สลิงแล้ว ไม่งั้นไปไม่ถึง ได้ไหม ฮึบ สลิงก็ยังไม่ได้ รู้สึกว่าจะติดช่วงท้ายของรถหรือเปล่า มันเลยไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวก่อน มันติดตรงท้ายรถเลยครับทุกคน มันติดท้ายรถว่าเดี๋ยว อุ๊ย งานเข้า <laughs> งานเข้าทุกคน โอ้ไม่ รถไม่สตาร์ทเลย <laughs> งานเข้างานเข้ารถผมชี้ฟ้าเลยทุกคน โอ้เดี๋ยว ผมว่าเรา spawn อีกคันนึงก่อนนะแล้วเราก็ลากเขาลงนะครับผม ลากลงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาเป็น 6x6 นะครับผม ดูขนาด 6x6 ซะก่อน ใหญ่มากบอกเลย โอ้โหกลับลำรถไม่ได้เลยทุกคน รถไม่ยาวเกิน อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าคันนี้นะครับผม ดึงรถให้ลงมานะครับ ดึงคันนี้แหละ อ่ะ ดึงให้มันลงมานะ ได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาล่ะแค่นี้แหละทุกคน จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนรถนะครับมาขับคันนี้ ไปเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผม ผมว่าเราต้องออกขวานิดนึงว่ะ ออกขวานิดนึงแล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะครับผมว่าน่าจะได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนมันคาท้ายเราไปหน่อย แต่ระหว่างทางก็ต้องใช้สลิงด้วยนะครับ เนี่ยต้องใช้สลิงด้วยนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ไหมได้ไหม เหมือนจะไม่ได้วะทุกคน ไม่ได้ครับทางค่อนข้างยากเลยว่ะเดี๋ยว ไปตั้งลำดีๆก่อน ขออนุญาตตั้งลำใหม่นะครับ เดี๋ยวผมหาทางไปได้แน่นอน เชื่อดิ อย่ามาตั้มสักอย่าง ขึ้นนี่เลย เดี๋ยวดึงเบรกมือก่อนเดี๋ยวพอเราขึ้นนี่ได้ปุ๊บแล้วเราเลย ไปปุ๊บแล้วเราก็ใช้สลิงดึงช่วยนะครับ เนี่ยขึ้นตรงเนี้ยแล้วก็ใช้สลิงดึงช่วยนะครับ โอเค ใช้สลิงดึงช่วย ได้อยู่ ไปได้ว่ะทุกคน เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ ไปได้ว่ะทุกคน โอเค วู้ฮู้สบายมากทุกคนนะครับ <laughs> อุ้ยแต่ว่าน้ำแม่งลึกมาก ไปได้เปล่าวะเนี่ย โอ้โอ้ <laughs> น้ำลึกเกินไปไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเลยน้ำลึกเกินนะครับผมไปไม่ได้ครับเราไม่สามารถผ่านน้ำตรงนี้ได้ครับทุกคนมันจะต้องวิ่งไปอีกทางหรือเปล่าแต่ตรงนี้มันก็ไม่มีทางให้วิ่งแล้วนะจากนี้ไปก็คือจบละ หรือว่าต้องไต่เขาตรงนี้ขึ้นไปวะ ผมสปอนคันใหม่มาเลยดีกว่าทุกคนครับมาเดี๋ยวเราไปใหม่นะครับผมโหเมื่อกี้ค่อนข้างพลาดเลยทุกคนนะ พลาดแบบ พลาดมากๆเลยนะทุกคนเสียดายวะ จมน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขยับรถดีๆก่อน เดี๋ยวเราตั้งลำไปใหม่นะครับไม่มีอะไรที่มันยากเกินที่เราจะทำได้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับถ้าเรายังไม่หมดความพยายามนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ติดเชือกไว้ก่อนเลย โอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปนะครับ ปีนขึ้นไปให้สูงๆเข้าไว้นะครับแล้วก็ ค่อยๆใช้เชือกดึงนะ โอเค โอเคได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะไปได้อยู่ ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน ขึ้นมา ขึ้นมา ถอยหลัง ติดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดึงต้องให้หน้ามัน เสยขึ้นนิดนึง หน้ามันเสยขึ้นหน่อย โอเค หน้าเสยขึ้นแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงทางไป ผมเห็นทางไปแล้วทุกคน ทางไปค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมถอยหลังตั้งหลักลำดีๆก่อน โอเค นี่ทางไปอยู่ตรงนี้ โอ้ยล้อไม่เกาะล้อไม่เกาะ นี่ครับทางไปอยู่นี่ นี่เจอทางแล้ว เมื่อกี้น้ำมันลึกเกินไปเว้ย เราไปไม่ได้นะครับ น้ำมันลึกเกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทางนี้ โอเค จากนั้นเราก็หาที่ยึดสลิงก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนี้ โอเคครับ ขึ้นได้เปล่า ต้องใช้สลิงช่วยละ มาครับผม อย่างโหด อย่างโหด ไม่ได้ว่ะทุกคน ได้ไหม ได้ดิ ต้องได้ดิ จังหวะนี้แล้วอ่ะ จังหวะนี้แล้วอ่ะ โอ้โห สบายมาก เอาติด ไปครับ ไปครับ โอ้โห เป็นไง ทางโคตรโหดยังมาได้ ไปครับ โอเค เอาแล้วจากนั้นมันก็ไม่มีทางไปต่อละ <laughs> ไม่มีทางไปต่อเลยทุกคน เดี๋ยว มันน่าจะขึ้นตรงนี้ได้อยู่นะ น่าจะขึ้นได้ น่าจะขึ้นได้ ไปดิ ขึ้นได้เปล่า ได้ดิ รถเราสักอย่าง นี่ไง มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างออฟโรดพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ล้อมันฟรีน้ำอยู่ มันยังไม่ขึ้นนะทุกคน นี่ทางไปมันมีเว้ย มันไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่ทางของเราเว้ยทุกคน เราจะต้องใจเย็นๆแล้วผม ขับรถออฟโรดเนี่ย ใจเย็นแล้วก็ค่อยๆไปนะครับ ไปเว้ย ไปเว้ย ปึ๊บ ขยับล้อนิดนึง โอเค ได้อยู่ทุกคนครับ สบายมาก ชิวๆบอกเลย บอกเลยว่าชิวๆ นี่เห็นไหม กลับเข้ามาสู่เส้นทางหลักได้แล้ว <laughs> ไหนขอดูแผนที่ดิ เอ้าผมมาโผล่ฝั่งนี้ว่า ผมดันมาโผล่ฝั่งนี้ว่าทุกคน แล้วมันมีทางลงไปไหมลงไปข้างล่างอะไรเงี้ย แต่เอาตามจริงมันก็จุดหมายปลายทางก็เหมือนกันนะ เพราะว่ามาโผล่ตรงนี้อยู่ดีอ่ะ มันไปได้เหมือนกันมาทุกคน ไปไปไปงั้นเราก็ไปต่อเลยนะครับผม รู้สึกว่าโช้คเราเริ่มจะไม่ดีนะทุกคน เนื่องจากไปบักหินเมื่อกี้นะครับผม <laughs> ไปครับ ทางออฟโรดแบบนี้ไปได้สบายๆอยู่แล้ว ยาวไปยาวไป โอเค โอ้โห สบายมาชิวๆ เหมือนกับเราได้มาดื่มด่ำธรรมชาติกับขี้โคลนนะครับผม <laughs> รถไม่เน้นแรงนะครับ เน้นไปได้เรื่อยๆนะครับผม สังเกตว่ารถออฟโรดจะวิ่งช้าๆนะครับ เพราะว่าเขาทดเฟืองมาให้แบบว่าให้มีแรงในการวิ่งเยอะนะครับ เขาเลยไม่เน้น top speed นะครับผม รถออฟโรดมันไม่เน้น speed อยู่แล้วทุกคน มันไม่ได้ใช้ speed อยู่แล้ว โอ้โหจมน้ำครับจังหวะนี้ ไปได้เปล่า ต้องใช้สลิงหรือไม่ ถึงกับต้องใช้สลิงหรือไม่ โอ้โห ต้องใช้แล้วครับ ไม่ใช้นี่น่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับ โอเค โอ้ สบายมาก ชิวๆบอกเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็น่าจะมาใกล้ถึงแล้วทุกคน ตรงนี้ผมลัดเลยแล้วกัน ทางตรงเป็นทางที่เร็วที่สุด <laughs> ไปครับ เหมือนรถไม่ค่อยมีแรงแล้วอะ เอาจริงๆนะ ความรู้สึกผมเหมือนรถมันไม่ค่อยมีแรงแล้วอะ มันเหมือนวิ่งอ่อยๆเอื่อยๆไงไม่รู้อะ โอเค ตรงนี้ โอ้โห เลี้ยวดีๆครับ โอ้โห วงเลี้ยวกว้างไปหน่อย โอ้โห เกือบตก เกือบตก โอเค ยังถอยหลังได้อยู่ ข้างหน้านี่ทางชันมากนะครับผม แต่ผมบอกเลยว่าผมไปได้สบายๆแน่นอนนะครับ ใส่เกียร์ low เลยทุกคน โอ้ เกียร์ low ครับ เกียร์ low ขึ้นสบายครับผม นี่แรงมันเยอะไง แรงมันเยอะ โอเคครับ บอกแล้วสบายมาก เหมือนเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับผม บนเขานะ บนเขาไม่ใช่บนเรา ไปครับ ลุยน้ำ ตอนนี้เราก็ลุยน้ำมาถึงจนช่วงเวลาตอนเย็นแล้วนะครับผม ยังไม่ได้พักกินข้าวเลย <laughs> ลุยน้ำกันทั้งวันเลยวันนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้ ต้องต้นไม้สักที่แล้วล่ะ ไปครับ ยาวไป ไปไปไป โอ้ ตรงนี้โคลนค่อนข้างหนาเลยนะครับ ตรงนี้ มาถูกทางหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับผม เราจะต้องถึงที่หมายก่อนมืดให้ได้นะครับ ถ้าถึงที่หมายก่อนมืดภารกิจเราก็สำเร็จแล้ว ตอนนี้โอ้โหบรรยากาศคือภาพมันสวยมากเลยเว้ยทุกคน ตอนเป็น Spintires ไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับ ตอนเป็น Spintires นี่ภาพมันแบบ ไม่สวยอะสีสันไม่มีเลยนะครับเหมือนภาพมันจืดชืดไปหมดนะครับผมแต่มาเป็น SnowRunner เนี่ยรู้สึกว่าภาพสวยกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็ระบบโคลนนี่คือแบบสมจริงยิ่งขึ้นนะ ไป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  นี่ลุยโคลนของแท้ ลงน้ำครับล้างรถหน่อย <laughs> ล้างรถจริงป่ะเนี่ย <laughs> เหมือนมาทำให้รถเปื้อนกว่าเดิมมะเนี่ย ไปครับไปครับ โอ้สบายสบายว่ะ ชิลมากวันนี้แต่ไม่ชิลตรงไอ้แม่น้ำตรงนั้นนะ <laughs> โคตรลึกเลย ถ้าแม่น้ำมันไม่ได้ลึกนะผมว่าสนุกเลยนะครับผม แต่พอดีมันลึกไปหน่อยไง โอเค มาถูกทางหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ จริงๆลัดไปเลยก็ได้นะครับผม เพราะว่าทางมันก็มาบรรจบตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องอ้อมนะ นี่มีแทงน้ำมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมบอกว่าเรามาใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับผม ไม่ได้เล่นมานานนะครับกลับมาเล่นอีกทีก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะครับ โอเคเห็นบ้านแล้วทุกคนเห็นบ้านแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึงก่อนค่ำเว้ย มาถึงก็ต้องเปิดไฟแล้ว โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงที่หมายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะ <laughs> มาช้าไปหน่อยนะครับผม เพราะว่า <laughs> เกิดอุบัติเหตุนะครับ เย้ทุกคนในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับผมดับเครื่องเลยนะฮะ โอเคครับผมก็สนุกเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Spintires MudRunner ไม่ใช่เดี๋ยวหลงเกมละ อันนี้ Snow Runner นะครับผมใครที่มองหาเกมที่แบบว่าออฟโรดนะลุยโคลนแบบสมจริงนะครับผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับและแถมลง mod ได้ด้วยนะครับมีรถเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีด่านให้เราเล่นโคตรเยอะนะครับผมก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ